สวัสดีค่ะมันเจอไฮก้าอีกแล้วนะคะ วันนี้ไฮก้ามีของดีๆจะมาแนะนำเสนอให้ทุกคนไปทำเล่นกันดูค่ะ นี่คือดัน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 ขนมค่ะ นี่ก็จะเป็นเออ ช็อคโกป๊อปนะคะ diy ช็อคโกป๊อบ my Zoo ของเราค่ะ หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะคะ นี่อี อุปกรณ์เขาจะมีให้เยอะแยะมากมายค่ะ เดี๋ยวไฮก้าเปิดกล่องให้ดูแล้วค่ะไฮก้าจะแนะนำนะคะ นี่ค่ะเราไม่ได้เปิดตรงนี้นะ ต้องเปิดตรงนี้ เดี๋ยวมันจะไม่มีกล่องให้เราใส่ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะให้กดลงไปค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็เอารอยปะออกนะคะ แกะรอยปะออกมันก็จะเป็นฝากล่องก็จะแกะออกแล้วนี่ แกะออกแล้ว ตรงนี้ก็ยังออกแกะออกแล้วนะคะ จะเป็นรอยสีดำๆและ อี ค่ะขออนุญาตอันนะ ข้างในก็จะเป็นแบบให้เราทำตามนะคะ นี่ค่ะให้ก็ได้แบบเป็นกระต่ายกับ แครอทค่ะ แต่มันเหมือนสตรอเบอรี่เนาะ แล้วก็ที่เขาเตรียมมาให้เราจะเป็นพวกนี้ค่ะ เป็นพวกเม็ดสีสีกับนี่ อันนี้ก็คือ ไม้ชูนะคะ หรือถ้าเกิดเวลาเรากินไอติมจะเห็นเป็นไม้แท่งๆใช่ไหมก็คล้ายๆกันค่ะ แต่อันนี้จะเป็นไม้แบบที่ในเซเว่นก็จะมีขายอยู่ ไม่ใช่สิแต่ว่าในร้านสะดวกซื้อมันก็จะเป็นแบบขนมใช่ไหมคะ ก็จะใช้ตัวนี้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นที่หนีบใส่พวกนี้ลงไปนะคะ ถ้าเกิดใครไม่ถนัดใช้มือก็ได้ นี่ก็จะเป็นที่ให้เราวางทับ นะคะ อย่างเงี้ย วางทับอย่างนี้ นี่ก็จะเป็นช็อกโกแลตค่ะ กับ white chocolate ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ส่วนอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นนะ แก้วกับน้ำ อุ่นๆค่ะ น้ำร้อน นี่ก็จะเป็นจานนะคะรองหกค่ะ เพราะผ้าของไฮก้าก็ซักแล้วมันสีตกนะคะไฮก้าก็เลยต้องใช้จานค่ะ แล้วก็เทนะเทน้ำอุ่นใส่ในนี้เลยค่ะในแก้ว เพราะในไอ้นี่เขาบอกว่าให้ใช้อันนี้จุ่มลงไปในน้ำอุ่นสักประมาณหนึ่งนาทีค่ะ แล้วก็จุ่มลงไปในน้ำอุ่นของเราเลยค่ะ นี่ค่ะเราต้องเสียบเออมันจะมีตรงนี้นะคะ เราต้องเสียบเข้าไปในรูตรงนี้ค่ะซึ่งไฮก้าก็เสียบเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องวัดให้มันตรงกับรูปร่างที่เราจะทำก่อนนะคะ นี่ เป็นรูปกระต่ายกับแครอทนะคะ จิ๋วจิ๋ว นี่สีที่เขาจะให้มาก็จะเป็นสามสีค่ะ สีส้ม สีชมพู แล้วก็สีเขียวนะคะ ซึ่งเราก็ต้องใช้ทุกอย่างเลยค่ะ ทุกสี อ่ะ เทสีลงไปในนี้ก่อน ทีละสีนะคะ นี่ค่ะนี่ก็คือตัวหนีบที่เขาไว้ใช้แทนใช้มือนะคะเพื่อความสะอาดค่ะ นี่ แล้วก็หนีบสีเขียวเข้าไปก่อนเลยนะคะที่ไทก้าใช้เป็นทีละสีเพราะมันจะได้ไม่ยุ่งเหยิงค่ะ นี่ค่ะไทก้าทำตาของกระต่ายกับผัก ที่มันอยู่บนหัวของแครอทเสร็จแล้วนะคะแล้วก็มาเริ่มสีส้มกันเลย กรรไกรจงมาให้ก็จะเสกแล้วนะคะก็จะใส่ให้มันอยู่ตรงนี้ เพียงกรรไกรลายเสือค่ะนี่ได้มาแล้ว นี่สีส้มค่ะสีต่อไปที่เราจะใช้ อี ตัดขอบขอบนะคะไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะเท ครั้งละไม่ต้องเยอะนะคะถ้าเกิดว่ามันถ้าเกิดว่ามันเหลือเยอะอยู่ก็ เผื่อว่ามันใช้น้อยค่ะแล้วเราเทออกมาเยอะมันก็จะแบบจะได้เก็บไม่ยากค่ะ ไม่ปนกับสีอื่นเทมานิดๆก่อนนะคะนี่ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้มันเป็นแบบเดียวกันกับของเขาเราต้องวางสีให้ตรงนะคะ ต่อไปสีชมพูอันสุดท้ายก็ต้องเทเยอะหน่อยเพราะว่ากระต่ายของเราก็จะเป็นสีชมพูหมดเลย ตัดชับ ชับ ชับหนึ่งไหมคะต้องสามชัดนี่ ชับที่สามขาดนะคะ อู้อู้อู้ เยอะหน่อยไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าหูกระต่ายของเราเยอะมาก มันต้องใช้สมาธิมากๆเลยค่ะกับการที่ทำอย่างเงี้ยขนาดเทออกมาเยอะก็เหมือนจะไม่พอนะคะเนี่ยเออ ตอนนี้ก็มาอยู่ในเรื่องของช็อกโกแลตกับไวท์ช็อกโกแลตของเราที่แช่น้ำอุ่นไว้เป็นเวลานอนนะคะ นี่ค่ะ ให้ก้าว่ามันนุ่มแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดใครจับแล้วมันยังแข็งๆอยู่ก็แช่ไว้อีกก็ได้ค่ะให้ก้าว่ามันนุ่มแล้วเนาะ เฮก้าจะใช้เป็นสีขาวของตัวกระต่ายส่วนตัวแครอทจะใช้เป็นสีน้ำตาลค่ะ เออ อย่าลืมเกลี่ยเกลี่ยให้มัน ทั่วๆด้วยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่สวย เนี่ยค่ะวางไว้ตรงนี้ค่ะ บีบไว้ช็อกโกแลตของเราทั่วให้ทั่วเลยนะคะ เราเกลี่ยๆหน่อยก็ได้ค่ะ ต่อไปค่ะเหลือช็อกโกแลตนะคะก็ใช้ที่เดียวกันกับการเปิดของไวท์ช็อกโกแลตเลยค่ะ ค่ะแล้วได้อุปกรณ์เสริมมาอีกชิ้นหนึ่งนี่ก็คือที่ทาขนมปังนะคะของไฮก้าใช้เป็นตัวนี้ เกลี่ยๆให้มันแบบเรียบๆก่อนนะคะค่อยใช้ช็อกโกแลตของเราทาทับอีกรอบนึงเพราะมันจะสวยงามและอร่อยกว่าเดิม เราก็ใช้ช็อกโกแลตที่เหลือทาลงไปที่ตัวกระต่ายน้อยทับกับไวท์ช็อกโกแลต หลังจากที่เราบีบช็อกโกแลตเต็มถาดของเราแล้วค่ะเราก็ใช้ไม้เกี่ยวแยมเกี่ยวนะคะเกี่ยวช็อกโกแลตให้เข้ากะ ให้แบบเรียบๆค่ะ หลังจากเกลี่ยเสร็จแล้วก็นำเอาไว้ไปแช่ช่องฟิตอย่างที่บอกห้านาทีค่ะช่องแข็งนะคะแล้วก็เปิดตู้เย็นเพื่อแช่ขนมของเราประมาณห้านาทีนะคะช่องฟิตของไฮก้าค่ะ อู้เย็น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  จากห้านาทีผ่านไปแล้วไฮก้าก็จะเปิดมาดูความแข็งแรงของมันเลยนะคะห้านาทีผ่านไปเย้ นี่ค่ะตอนนี้มันก็แข็งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องแกะมันออกนะคะจากพิมพ์วิธีแกะออกก็คือดัน ดันตรงนี้ออกขึ้นมานะคะแต่ว่าค่อยๆค่ะดันหรือว่าดันพิมพ์ตรงนี้ขึ้นมาก็ได้ค่ะ เฮ้ยกระต่ายเราน่ารักมากเลยอ่ะ ที่จริงนะคะมันจะเป็นไวท์ช็อกโกแลตที่ห่อหุ้มกระต่ายอยู่ค่ะ น่ากินเนาะผลงานของเราค่ะเฮก้าชักจะอยากกินกระต่ายน้อยกับแครอทน้อยน่ารักน่ารักแล้วสินะ เฮก้าขอตัวลาไปกินก่อนดีกว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เฮก้าเพื่อเป็นกำลังใจใหม่ๆแล้วเฮจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่เพิ่มเติมด้วยนะคะอย่าลืมคอมเมนต์บอกเฮก้าเผื่อมีข้อผิดพลาดค่ะมีข้อเสนอแนะอะไรดีๆก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเฮก้าด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ